ตอนที่ 645 แตกหัก หมอกม่วงหดลงและเกิดชั้นหมอกสีม่วงหน้ารอบปลายขอบ ไม่ว่าเหล่าศิษย์สำนักกระบี่ต้าหลัวพยายามอย่างหนักแค่ไหนก็ไม่สามารถทะลวงหมอกม่วงออกมาได้ หมอกม่วงนี้ดูเหมือนจะมีความสามารถในการทนทานต่อความสึกกร่อน ดังนั้นพวกเขาจึงดูท้อแท้และสิ้นหวัง หนึ่งในศิษย์สำนักกระบี่พลันใช้ปราณกระบี่ของหลิงเทียนโฮออกมา แต่มันกลับไร้ผลประถูกหมอกม่วงดูดซับไปอย่างรวดเร็ว สีหน้าเฉินหลงเปลี่ยนอาการหนักเขาหันกลับมาหาหวังหลินที่กำลังถอยกลับและตะโกนทันที น้องหวัง ตอนนี้เรากำลังเผชิญวิกฤตให้เพื่อนท่านมาช่วยได้ไหม หวังหลินก่อนหน้านี้ข้าไม่ได้ต้องการสังหารเจ้า แต่เมื่อเจ้าวิ่งมาหาเองไม่มีใครจะช่วยเจ้าได้ เสียงของกรีดค่อยๆเข้ามาในหมอกม่วง ดวงตาหวังหลินส่องประกายเขารีบล่าถอยและไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา ขณะนั้นหมอกหดตัวอย่างรวดเร็ว หากเขาถอยตัวช้าเกินไปและถูกหมอกม่วงรุกล้ำเข้ามาอาจจะเจออันตรายอื่น ศิษย์สำนักกระบี่ต้าหลัวต่างรีบล่าถอยและเฉินหลงร้องตะโกนทันที สหายเซียนหวัง สหายเซียนเฉินหลงท่านไม่มีแม้แต่ความสามารถในการช่วยตัวเองโปรดอย่ากล่าวถึงเรื่องนี้ หวังหลินส่ายศีรษะและหายตัวเข้าไปในหมอกม่วงทันที กระบี่สวรรค์ของโจยี่หมุนวนรอบร่างเขาไว้ด้วย เจ้าเฉินหลงถอนหายใจและมีใบหน้ามืดมนสำนักชะตาสวรรค์และสำนักกระบี่ต้าหลัวเสมือนน้ำกับไฟ เขาเข้าใจว่าทำไมหวังหลินถึงปฏิเสธให้ช่วยเหลือ ข้าต้องตำหนิตัวเองที่ลังเลมากไปหากตัดสินใจต่อต้านกรีดก่อนหน้านี้ หากใช้ปราณกระบี่ของอาจารย์เราคงไม่ต้องมาจบแบบนี้ ในสายตาเฉินหลงเกิดความเสียใจ อย่างไรก็ตามกรีดเป็นผู้อาวุโสจากรุ่นอาจารย์เขา ดังนั้นเขาจึงรู้จักปราณกระบี่ดีเฉินหลงเข้าใจว่าแม้จะใช้ปราณกระบี่ของอาจารย์ แต่ก็กลัวว่ากรีดจะเตรียมการรับมือไว้อยู่แล้ว ทำให้ชัยชนะเป็นเรื่องไม่แน่นอนและเสี่ยงที่จะทำให้ศิษย์น้องของเขาตายทั้งหมดได้ เขาไม่ต้องการจ่ายราคาค่าความสงสัยของตัวเอง ดังนั้นจึงไม่ได้ตัดสินใจและรอคอยมาถึง100 ปี ขณะที่หมอกม่วงหดตัวอย่างรวดเร็ว เพียงกระพริบตามันก็หดลงน้อยกว่าเดิม10 เท่า เมื่อหมอกม่วงหดลงควันสีม่วงที่ปลายขอบก็ยิ่งเข้มข้นมากขึ้น ผู้คนของสำนักกระบี่ต้าหลัวต่างล่าถอยอย่างต่อเนื่อง หวังหลินหากเราไม่ออกไปตอนนี้มันจะยิ่งยากขึ้นแม้จะมีความสามารถของข้าก็ตาม น้ำเสียงกระวนกระวายของโจยี่ดังก้องในความคิดหวังหลิน รออีกเล็กน้อย ดวงตาหวังหลินส่องสว่างเขายังคงอยู่ในสายหมอก มองไปที่เหล่าศิษย์สำนักกระบี่ต้าหลัวที่อยู่ห่างออกไปดวงตาเปลี่ยนเป็นเยือกเย็น ถ้าคนปราณกระบี่ของหลิงเทียนโฮ4 เส้น สมบัติกระบี่5 เล่ม สายตาหวังหลินยิ่งเย็นเหยียบยิ่งกว่าเดิม เฉินหลงเผยสายตาแห่งความเศร้ามองไปที่ศิษย์น้องข้างๆตนเอง เขาหลับตาจากนั้นลืมตาขึ้นอีกครั้งด้วยความมุ่งมั่น เหล่าศิษย์น้องข้าขอโทษข้าไร้ประโยชน์จริงๆ เฉินหลงกัดฟันแน่นและรีบชี้ไปที่ระหว่างคิ้วตนเอง ลำแสงสีแดงเส้นหนึ่งปรากฏขึ้นระหว่างคิ้วเปลี่ยนเป็นปราณกระบี่ นี่คือปราณกระบี่ของหลิงเทียนโฮแต่ว่ามันแข็งแกร่งมากกว่าที่หวังหลินเคยเห็นหลายเท่า มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเมื่อเทียบกับคนอื่นๆปราณกระบี่นี้เกิดขึ้นมาตอนที่หลิงเทียนโฮปรับแต่งโลกทั้งสี่ใบให้กลายเป็นกระบี่สี่เล่ม นี่คือหนึ่งในปราณกระบี่ชีวิตที่เขาได้ปรับแต่งภายในวิญญาณ ปราณกระบี่ที่เขาส่งให้ศิษย์คนอื่นๆเป็นสิ่งที่เขาสร้างขึ้นด้วยการสะบัดมือง่ายๆแต่ปราณกระบี่นี้แตกต่างกันอย่างใหญ่หลวงเป็นเพราะปราณกระบี่นี้เขาได้เสียใจกับการที่ไม่ตัดสินใจให้เร็วกว่านี้ ในชั่วขณะที่ปราณกระบี่ปรากฏหมอกสีม่วงที่กำลังหดตัวลงได้พลันชะลอตัวในชั่วขณะ ดวงตากรีดที่อยู่ภายนอกเปลี่ยนเป็นเยือกเย็นเขารับรู้ได้อย่างรวดเร็วว่ามีบางอย่างผิดปกติกับเฉินหลงและเดาถูกทันทีเฉินหลงถอนหายใจจากนั้นใช้ปราณกระบี่ล้อมรอบร่างกายตัวเองพุ่งไปที่หมอกม่วงตรงๆในขณะที่เขาปะทะกับหมอกม่วงนั้นเกิดเสียงดังปัง ราวกับมีแรงเสียดทานหนาแน่นพร้อมกับเกิดประกายไฟลุกขึ้นรอบเฉินหลง ท้ายที่สุดแล้วเกิดรูเล็กๆหนึ่งในหมอกม่วงและเฉินหลงพุ่งออกมาพร้อมปราณกระบี่เขาไม่ได้ต้องการพาศิษย์น้องมาด้วยซึ่งคำนวณดูแล้วหากเขาพามาอีกคนก็คงไม่สามารถทะลวงผ่านออกมาได้ ในขณะที่เฉินหลงพุ่งออกมาหมอกม่วงพลันหนาแน่นยิ่งกว่าเดิมทันที หมอกม่วงหนาแน่นจนไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ข้างในได้อีกต่อไปแม้แต่เสียงก็ไม่อาจเล็ดลอดออกมาได้ ดวงตาของศิษย์สำนักกระบี่ต้าหลัวทั้งสี่คนเต็มไปด้วยความสิ้นหวังหวูม่าร้องอย่างโกรธแค้น ศิษย์พี่ทั้งสามคนเมื่อหลายอย่างเป็นเช่นนี้ไปแล้วทำไมต้องมาสิ้นหวังเล่าข้ารู้ว่าหวังหลินยังอยู่ที่นี่ช่วยกันฆ่ามันเพื่อที่ข้าจะไม่มีความเสียใจกันเถอะ หลังกล่าวเช่นนั้นศิษย์สำนักกระบี่อีกสามคนต่างปลดปล่อยจิตสังหารทันที แทนที่จะรอความตายพวกเขาไปฆ่าคนของสำนักชะตาสวรรค์เสียดีกว่า หากไม่ใช่ว่าคนคนนั้นปรากฏตัวขึ้นมาพวกเขาคงมีโอกาสรอด หวังหลินหากเจ้ายังไม่ออกไปแล้วจะรออะไรกันโจยี่ร้องคำรามอยู่ในความคิดหวังหลิน ผู้อาวุโสช่วยข้าจับขังอีกสี่คนด้วยสัมผัสวิญญาณกระบี่ของท่านด้วย แววตาหวังหลินส่องสว่างขึ้นและเคลื่อนที่ออกไปดุจสายฟ้า ในหมอกม่วงนั้นเป็นสถานที่ที่สัมผัสวิญญาณถูกขังขวางเขาจึงเสมือนกับเป็นภูตพราย หวังหลินอีกภายใน10ลมหายใจแม้เจ้าจะต่อต้านข้าก็จะพาเจ้าออกไปให้ได้หลังโจยี่ส่งข้อความออกมา เขากระจายสัมผัสวิญญาณผ่านหมอกม่วงที่กำลังหดลงและจับไปที่ศิษย์สำนักกระบี่ต้าหลัวทั้งสี่คน หวังหลินเคลื่อนไหวดุจสายฟ้าเข้าหาหนึ่งในนั้นคนผู้นี้ระดับบ่มเพาะต่ำสุดในทั้งสี่คนซึ่งเป็นเพียงแค่ขั้นแปลงวิญญาณระดับกลาง สัมผัสวิญญาณของเขาไร้ค่าเมื่ออยู่ในหมอกม่วงในสถานการณ์เช่นนี้ราวกับเขาตาบอดและหูหนวก ในชนะที่หวังหลินเข้าใกล้คนผู้นี้เพียงแค่รู้สึกถึงลมพัดเท่านั้น ทว่าลมพัดนี้กลับเยือกเย็นและทำให้ศีรษะเขาหลุดออกมา หวังหลินถือศีรษะที่มีปราณกระบี่อยู่ภายใน หลังจากเก็บสมบัติกระบี่ไปแล้วเขาก็พุ่งเข้าหาเป้าหมายคนถัดไป ซื่อฉีควบคุมกระบี่สมบัติของตัวเองแต่เขาสิ้นท่าและสายตามีแต่ความสิ้นหวัง พลันเบิกตากว้างเขาสามารถมองเห็นเพียงระยะ7 ฟุตเบื้องหน้าเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างหลังจากนั้นเป็นเพียงแค่หมอกสีม่วง ดวงตาพลันพร่ามัวราวกับเห็นร่างคนหนึ่งกระพริบไปด้านหน้าใครหัวใจซื่อฉีสั่นเทาและโยนกระบี่ตัวเองเข้าไปในสายหมอกทันที ทว่าขณะที่โยนกระบี่นั้นเขากลับสัมผัสฝ่ามือเย็นเหยียบกดเข้าที่หลังคอ ดวงวิญญาณดั้งเดิมสั่นสะท้านและพลังชีวิตในร่างหลุดออกไปทันทีหลังจากส่งเสียงโหยหวนออกมา ร่างกายก็เปลี่ยนเป็นซากศพทว่าในขณะที่เขาตายปราณกระบี่ของหลิงเทียนโฮในร่างกายพลันปะทุขึ้นและแตกสลายไปพร้อมกับกายหยาบสายตาของหูม่าแดงฉานหลังจากสูญเสียสมบัติกระบี่เขาจึงเกลียดหวังหลินเข้ากระดูกดำ ตอนนี้กระตุ้นปราณกระบี่ของหลิงเทียนโฮเอาไว้หากรู้สึกถึงสายลมพัดเขาจะปลดปล่อยมันทันที ในชั่วขณะที่หมอกม่วงด้านหน้าหมุนปั่นราวกับมีคนกำลังเข้ามาหา ดวงตาหูม่าเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียดและตะโกนหวังหลินตายซะเขากำลังจะปลดปล่อยปราณกระบี่ในมือออกมาทว่าน้ำเสียงของศิษย์น้องซิ่วกัวพลันดังขึ้นในตอนนั้นศิษย์พี่ข้าเองหูม่าตกตะลึงและถอนฝ่ามืออย่างไรก็ตามในขณะที่กำลังจะเอ่ยออกมานั้น ฝ่ามือหนึ่งปรากฏจากสายหมอกด้านขวาอย่างเงียบงันนิ้วชี้หนึ่งแตะเข้ากับจุดระหว่างคิ้วของหูม่า ดวงตาหูม่าปูดพองและพ่นโลหิตคำโตออกจากปากสายตาเต็มไปด้วยความไม่ยินยอมและต้องการกระตุ้นปราณกระบี่อีกครั้งแต่ทว่าไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้ว หลังผ่านเวลา3ลมหายใจโจยี่บังคับไปนำตัวหวังหลินและพุ่งออกจากสายหมอกสีม่วง น่าเสียดายยังเหลืออีกหนึ่งกระบี่หวังหลินถอนหายใจศิษย์สำนักกระบี่ต้าหลัว4คนเขาสามารถเอาปราณกระบี่ออกมาเพิ่มได้อีก2เท่านั้น เพิ่มกับ1ที่มีอยู่ก่อนตอนนี้หวังหลินมีปราณกระบี่3เส้นแล้ว4คนนั้นถูกขังในหมอกม่วงมา100 ปี ดังนั้นพวกเขาจึงกระวนกระวายอย่างยิ่งและรู้สึกสิ้นหวังเมื่อถึงจุดที่เฉินหลงจากไป หากไม่ได้มีพวกเขาและมีคนอื่นๆอยู่ด้วย แม้แต่หวังหลินก็ไม่สามารถเอาปราณกระบี่ออกมาในเวลาเพียงแค่10ลมหายใจได้ ถึงเช่นนั้น1ใน4คนก็ยังสามารถกระตุ้นปราณกระบี่ได้สำเร็จโชคดีที่หวังหลินเตรียมตัวไว้เขาจึงไม่ได้รับบาดเจ็บหากมันเป็นสถานที่อื่นและเงื่อนไขอื่นที่แตกต่างกันหวังหลินคงทำได้เพียงล่าถอยเมื่อเผชิญกับ14คนที่มีปราณกระบี่ของหลิงเทียนโฮ เขาไม่ได้กลัวคนทั้งสี่แต่เขาระมัดระวังปราณกระบี่อย่างยิ่งโจยี่ร่วมรู้เห็นเหตุการณ์ไปด้วยและชื่นชมหวังหลินมากขึ้นหวังหลินกระทำการอย่างกล้าหาญและมุ่งมั่น หากเป็นคนอื่นคงคิดแต่จะหลบหนีอย่างเดียวและไม่คิดอะไรอื่นอีกเขาไม่รู้ว่าเมื่อเทียบกับตอนที่หวังหลินอยู่ในทะเลปีศาจ หวังหลินมีโอกาสตายสูงมากตอนที่เจ้ามังกรในสุสานดาราหลุดจากร่างออกมาก่อนที่จะตกลงในหลุม เทียบกับตอนนั้นแล้วช่วงเวลานี้ถือว่าไม่มากมายนัก หมอกหดตัวลงอย่างบ้าคลั่งจนตอนนี้มันหดลงเหลือน้อยกว่า100 ฟุตแล้ว ภายนอกหมอกม่วงสีหน้าเฉินหลงกลับมืดมนยิ่งขึ้นปราณกระบี่ของหลิงเทียนโฮในมือกำลังปลดปล่อยแสงอันรุนแรง อสูรยุงนับไม่ถ้วนล้อมรอบเขาและกำลังต่อสู้กับเขาไปด้วย กรีดข้าต้องการเห็นว่าท่านจะอธิบายเรื่องนี้ต่ออาจารย์ข้าในอนาคตได้อย่างไร กรีดยังคงยืนห่างออกไปไกลและถูกล้อมรอบด้วยอสูรยุง พวกอสูรยุงเป็นสัตว์ดุร้ายอย่างยิ่งดวงตาพวกมันเต็มไปด้วยแสงอันชั่วร้าย หากไม่ใช่ว่ามีเสียงคำรามออกมาจากภายในกลุ่มนั้นพวกมันคงกระโจนออกมาแล้วแม้จะเป็นกรีดก็ตาม แม้จะควบคุมอสูรราชาซึ่งทำให้เขาจัดการฝูงพวกมันทางอ้อมได้กรีดยังคงไม่กล้าเข้าไปใกล้พวกมันมากนักธรรมชาติของอสูรยุงเป็นสัตว์ดุร้ายและไม่สามารถเลี้ยงให้เชื่องได้เลย หากเขาลดความระมัดระวังลงเล็กน้อยเขาได้รับการโจมตีจากพวกมันแน่ หากมีเพียงไม่กี่สิบตัวเขาคงไม่สนใจนักหากมีเป็นร้อยยังคงไม่ใช่เรื่องใหญ่ หากมีเป็นพันอย่างมากสีหน้าเขาก็เปลี่ยนไปแต่นี่มีเป็นหมื่นตัว หนังศีรษะเขาจะไม่ด้านช้าได้อย่างไรแม้จะคิดว่าเขาควบคุมมันได้เขาก็ยังคงระมัดระวังมากอยู่ดี ตอนที่อาจารย์เจ้ารู้เรื่องนี้ข้าจะอธิบายเรื่องนี้เองไม่รู้ว่าเขาจะคิดว่าเรื่องนี้สำคัญแค่ไหนนะ ในชั่วขณะนั้นเองร่างหวังหลินปรากฏตัวออกมาจากหมอกม่วง เขายืนอยู่บนกระบี่สวรรค์ปลดปล่อยปราณกระบี่อันทรงพลัง การปรากฏตัวของหวังหลินทำให้สายตากรีดเปลี่ยนเป็นเย็นเหยียบเขาเยาะเย้ยและส่งคำสั่งในใจ อสูรยุงกลุ่มใหญ่ส่งเสียงคำรามออกมาทันทีและพุ่งเข้าหาหวังหลิน กรีดพ่นลมหายใจเย็น เขาไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าหวังหลินทันทีแต่ต้องการแยกวิญญาณดั้งเดิมออกมาเพื่อค้นหาว่าซือถูหนานอยู่ที่ไหน ตอนที่เขาเห็นหวังหลินอยู่นอกทะเลวิญญาณปีศาจตะวันออกนั้น เขาสัมผัสกลิ่นไอของซือถูหนานบนร่างหวังหลินได้ หวังหลินมองเหล่าอสูรยุงที่กำลังเข้ามาหาและเผยสีหน้าประหลาดใจ ในชั่วขณะนั้นเกิดเสียงร้องแหลมดังขึ้นจากข้างในฝูงแทนที่เสียงคำรามก่อนหน้านี้ได้อย่างสิ้นเชิง ในเวลาเดียวกันร่างสีม่วงหนึ่งพุ่งออกมาหาหวังหลิน ร่างตัวนี้คืออสูรยุงของหวังหลิน ตอนที่646วิชาของกรีด ยุงตัวนี้แทงทะลุผ่านกลุ่มของมันราวกับลำแสงสีม่วงและส่งเสียงคำรามออกมา มันพุ่งตรงเข้ามาหาหวังหลิน เมื่อหยุดถึงข้างหวังหลินจึงเอาปากขนาดใหญ่ถูกับหวังหลินเบาๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น กลุ่มอสูรยุงที่พุ่งเข้าหาหวังหลินทั้งหมดต่างหยุดชะงักลง แม้ว่าสายตาของพวกมันยังดูร้ายแต่กลับเกิดความสงสัย ฉากเหตุการณ์นี้ทำให้กรีดตะลึงงันโดยสิ้นเชิง แม้แต่สายตาของเฉินหลงยังส่องสว่างเจิดจ้า กรีดใช้ฝ่ามือสร้างผนึกและตะโกนขึ้นเจ็ดเข็มวิเศษประทับสียงกรีดร้องดังออกมาจากส่วนลึกของฝูงกลุ่มอสูรยุงขนาดใหญ่เปิดเส้นทางออกทันที ตรงกลางเป็นอสูรยุงที่มีเข็มสีเงิน7ชิ้นติดอยู่ที่หัว เจ้ายุงค่อยๆลอยออกมา สายตาสีแดงอยู่ในอาการดิ้นรนมันจ้องกรีดและส่งเสียงคำราม กรีดส่งเสียงร้องและเข็มเงินที่ติดอยู่บนหัวของมันได้จมลงไปอีก3 นิ้ว ร่างเจ้ายุงสั่นเทาและดวงตาดุดันมากยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามสายตาของมันได้แสดงร่องรอยว่ากำลังร้องอย่างเจ็บปวดแสนสาหัส มันหันสายตาดุจสายฟ้าและจับสายตาไปที่อสูรยุงของหวังหลิน เจ้าอสูรยุงของหวังหลินตกตะลึงพลันกระพือปีกและลอยออกมาจากหวังหลิน มันพุ่งตรงเข้าหาฝูงและมาถึงด้านหลังยุงตัวยักษ์ในทันที ปากขนาดใหญ่ของมันแทงเข้าไปในร่างเจ้ายุงยักษ์พร้อมกับเริ่มสูด สายตาดิ้นรนเจ้ายุงยักษ์หายไปและถูกแทนที่ด้วยแสงแห่งความโล่งอก การสูดเสร็จสมบูรณ์แทบในเสี้ยววินาที เมื่อเจ้ายุงยักษ์แห้งเหี่ยวเจ้ายุงของหวังหลินก็ค่อยๆเติบโต ร่างของมันขยายใหญ่ขึ้นและสีม่วงบนตัวมันก็ยิ่งหนาแน่นยิ่งกว่าเดิม จากนั้นกลิ่นอายที่สัมผัสได้เฉพาะเผ่าเดียวกันพลันกระจายออกมา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเร็วยิ่งอสูรยุงของหวังหลินเงยศีรษะขึ้นมาจ้องกรีดก่อนจะร้องคำราม สายตาอสูรยุงทั้งหมดตกลงบนกรีดและจากนั้นพุ่งเข้าหาในทันที หนังศีรษะของกรีดด้านชา ฝ่ามือสร้างผนึกและเข็มเงิน7 เล่มออกมาจากร่างศพที่แห้งเหี่ยวและกลับมาหาเขาทันที เข็มเงินกลายเป็นม่านแสงสีเงินด้านข้างเขาและเขาพุ่งออกมาทันที หวังหลินสูดหายใจลึกและถอยกลับนิ้วชี้ขวาพลันชี้ไปที่กรีดส่งดัชนีแห่งความตายพุ่งออกไป ห่างออกไปไกลเหล่าอสูรยุงทั้งหมดที่ล้อมรอบเฉินหลงได้จากไปแล้วและสายตาเขาเปลี่ยนมาเย็นเหยียบ ฝ่ามือสร้างผนึกโดยไม่มีความลังเลและกระบี่ยักษ์ด้านหลังลอยออกมา มังกรสีดำแฝงสายตาแห่งสติปัญญาปรากฏขึ้นและส่งเสียงคำรามเขาส่งปราณกระบี่ตรงเข้าใส่กรีดไปด้วย แม้ว่าทั้งสองคนไม่เคยต่อสู้ร่วมกันมาก่อนแต่การบรรลุระดับบ่มเพาะได้ไกลขนาดนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่าทั้งคู่ต่างมีจังหวะที่ดี การโจมตีของทั้งคู่บังคับให้กรีดต้องล่าถอย รูม่านตาของกรีดหดลงเขารู้ตัวว่าต้องไม่ถูกพวกอสูรยุงล้อมกรอบ ไม่เช่นนั้นเขาจะตายแน่นอนพลันพ่นลมหายใจเย็น เขาฝึกฝนเซียนมาหมื่นปีและเผชิญกับเหตุการณ์เช่นนี้หลายครั้ง พลันสร้างผนึกที่ฝ่ามือและข่วนไปบนผนังพลันส่งเสียงตะโกนผู้กลืนกินความตายรูปแบบแรกการข่วนทำให้ควันสีเขียวจำนวนมากออกมาจากผนังรวมตัวกันและก่อเกิดเป็นน้ำตกสีเขียว น้ำตกสีเขียวถูกดึงออกมาจากพร้อมกับกรีดขยับแขนขวาดวงตาเรืองแสงสีเขียวและโยนน้ำตกไปด้านหลัง ควันสีเขียวพุ่งออกไปดุจลำแสงข้ามผ่านท้องฟ้า ดัชนีแห่งความตายของหวังหลินเมื่อสัมผัสกับควันสีเขียวพลันเปลี่ยนสีและแตกสลายทันที เมื่อวิญญาณกระบี่มังกรของเฉินหลงสัมผัสกับควันสีเขียวมันจึงร้องคำรามออกมา ตอนปะทะกันนั้นวิญญาณมังกรแตกสลายทันทีและกระบี่ลอยกลับหาเฉินหลง เจ้าเด็กน้อยกล้ามาตอแยข้ากรีดส่งเสียงตะโกนพลันเคลื่อนตัวพุ่งออกจากวงล้อมของอสูรยุง หากเขาสามารถหนีออกจากวงล้อมได้หากเขาจะสู้หรือจะหนีก็ไม่มีใครสามารถหยุดได้ เฉินหลงตะโกนหวังหลินเราไม่ควรจะรั้งมือได้แล้ว มาร่วมมือกันฆ่าเจ้าโจรเฒ่าคนนี้กันเถอะไม่เช่นนั้นเราทั้งคู่จะตายแน่นอน พลันพ่นโลหิตวิญญาณดั้งเดิมออกจากปากตกใส่กระบี่ของตนเอง กระบี่เริ่มสั่นเทาและเกิดรอยร้าวไปทั่วเศษโลหะทั้งหมดเริ่มหลุดออกราวกับกำลังผลัดเปลี่ยนผิวหนัง เศษกระบี่ที่แตกหลุดออกไปได้แฝงความกระหายเลือดเอาไว้ด้วย เมื่อพวกมันสร้างกลับเป็นมังกรดำใหม่อีกครั้งจึงมีความแข็งแกร่งมากกว่าเดิมหลายเท่า ดวงตาหวังหลินส่องสว่างขึ้นสัมผัสจุดระหว่างคิ้วไปด้วยและพลันพลังสังหารจำนวนมากลอยออกมารวบรวมที่ปลายนิ้ว พลังสังหารควบแน่นอย่างรวดเร็วจาก1 ล้านสายกลายเป็น100,000จาก100,000กลายเป็น 1,000 จาก 1,000 กลายเป็นเพียงหนึ่งเดียวพลังสังหารทั้งหมดควบแน่นที่ปลายนิ้วหวังหลินให้กลายเป็นหนึ่งสายยกเว้นที่เขาเก็บไว้ในวิญญาณดั้งเดิม พลังสังหารที่หนาแน่นพุ่งออกไปเพียงหวังหลินสะบัดแขน ศาสตร์สังหารเทพของเทียนหยุนและวิญญาณกระบี่แตกหักของหลิงเทียนโห ดวงตาของกรีดส่องสว่างเจิดจ้าแต่ยังแฝงการเยาะเย้ยเอาไว้เขาล่าถอยและกล่าวออกมา แม้ว่าสองวิชานี้จะทรงพลังพวกเจ้าไม่ได้เชี่ยวชาญมันอย่างสมบูรณ์ เบื้องหน้าข้าพวกมันแค่อ่อนแอเกินไป กรีดสัมผัสกระเป๋านำภูเขาเล็กลูกหนึ่งออกมา หลังจากนั้นมันก็ขยายขนาดสูงกว่าเดิมเป็นหลายร้อยฟุตพร้อมกับลอยตัวกลางอากาศภูเขาลูกนี้ปกคลุมไปด้วยสัญลักษณ์ลึกลับที่สลักเอาไว้ ขณะที่มันเคลื่อนไหวสัญลักษณ์ก็กระพริบไปด้วยและทำให้ภูเขาแปลกประหลาดอย่างยิ่งกรีดใช้ฝ่ามือขวาเป็นกรงเล็บอีกครั้งวางมือบนภูเขาและตะโกนผู้กลืนกินความตายรูปแบบสอง แยกวิญญาณภูเขาภูเขาทั้งลูกสั่นเทากลิ่นไอโบราณพลันปรากฏออกมาจากภายในภูเขาดุจเซียนโบราณที่ฝึกฝนมาหลายหมื่นปี นี่คือวิญญาณแห่งภูเขา ขณะกรีดส่งเสียงตะโกนกลิ่นอายก็ถูกดึงออกมาปรากฏเป็นภาพมายาภูเขาด้วย กลิ่นไอทรงพลังหาที่เปรียบไม่ได้พลันปรากฏหลังวิญญาณภูเขาถูกแยกออกมันจึงเริ่มสั่นเทาและเกิดรอยร้าวนับไม่ถ้วน จนกระทั่งทั้งภูเขาแตกสลายกลายเป็นเศษดินเศษหินและตกจากท้องฟ้า ทว่าภาพมายาวิญญาณภูเขายังอยู่ในฝ่ามือกรีด ระดับบ่มเพาะของข้าเทียบไม่ได้กับเจ้าเด็กหลิงเทียนหรือเจ้าโจรเฒ่าเทียนหยุน แต่วิชาของข้าไม่มีตำหนิพวกเจ้าแค่เรียนวิชามาจากคนอื่นคิดจริงๆหรือว่ามันจะเป็นของเจ้าเองสายตาของกรีดเต็มไปด้วยความเยาะเย้ยและพลันกดมือลง วิญญาณภูเขาคล้อยลงมาพร้อมกับเสียงดังปังมังกรดำที่เกิดจากกระบี่ของเฉินหลงพลันเกิดเสียงครวญครางเมื่อแรงกดดันจากวิญญาณภูเขากดลงมา หลังเสียงครวญครางหลายครั้งเจ้ามังกรดำก็ถูกกักขังอยู่ภายใต้แรงกดดันนั้น สีหน้าเฉินหลงซีดเผือดเขากระอักโลหิตออกมาสายตาเต็มไปด้วยอาการตื่นตกใจ นี่มันวิชาอะไรกันพลังสังหารของหวังหลินลอยผ่านอากาศและดูเหมือนวิญญาณภูเขาไม่สามารถหยุดมันได้ พลังสังหารแทงทะลุผ่านวิญญาณภูเขาไปได้ดวงตาหวังหลินเปลี่ยนเป็นเย็นชาและตะโกนออกมากระจาย พลังสังหารที่แทงทะลุเข้าไปในวิญญาณภูเขาพลันแตกกระจายเปลี่ยนจากหนึ่งเป็นล้านสาย พลังสังหาร1 ล้านสายเคลื่อนที่ภายในวิญญาณภูเขาราวกับพวกมันต้องการพุ่งออกมาจากวิญญาณภูเขาและฉีกเป็นชิ้นๆทว่าพลังปราณสวรรค์จากวิญญาณภูเขากลับทรงพลังยิ่งพริบตาเดียวกันนั้นพลังสังหารแต่ละสายก็แตกสลายทีละเส้น หวังหลินสูดหายใจอันหนาวเหน็บเข้าไป หากไม่ใช่ว่าเขาเก็บหนึ่งสายไว้ในวิญญาณตัวเองเพื่อให้ฟื้นฟูพลังสังหารได้ไม่มีที่สิ้นสุด หวังหลินคงเจ็บปวดที่สูญเสียไปมากขนาดนี้มีแม้กระทั่งปราณสวรรค์ในวิญญาณภูเขาปราณสวรรค์นี้ดูไม่เหมือนว่าจะมาจากกรีดมันเป็นของภูเขาเองสายตาหวังหลินหดลง ด้วยการช่วยเหลือของวิญญาณภูเขาในที่สุดกรีดก็สามารถหลบรอดจากฝูงอสูรยุงมาได้เขาหัวเราะเสียวดัง เจ้าเด็กน้อยเจ้ารู้ไหมว่าภูเขานี่คือสิ่งใด มันคือภูเขาจากแดนสวรรค์ข้าดึงมันออกมาเมื่อหมื่นปีก่อนและผนึกเอาไว้ ในจังหวะนั้นหมอกม่วงที่กำลังหดตัวลงอย่างต่อเนื่องใกล้จะเสร็จสิ้น มันหดตัวลงจาก1 ฟุตกลายเป็น10 ฟุตก่อเกิดเป็นทรงกลมหมอกม่วงหนาแน่น ไม่มีเสียงอะไรดังออกมาจากข้างในหมอกนั้นแต่หวังหลินรู้ได้ว่ามีอยู่หนึ่งคนยังอยู่ข้างใน ศิษย์สำนักกระบี่ต้าหลัวคนนั้น เสียงดังปังทรงกลม10 ฟุตหดลงอีกครั้งและเหลือเพียง7 ฟุตป้ายสิทธิ์ค่อยๆเริ่มปรากฏข้างในสายหมอกป้ายสิทธิ์กำลังถูกสร้างขึ้นจากสายหมอกและควบแน่นอย่างรวดเร็ว ในดวงตาของกรีดได้เกิดสายตาแห่งความโลภเขากำลังพุ่งออกไปหาป้ายสิทธิ์ทว่าฝูงอสูรยุงด้านหลังกลับส่งเสียงร้องคำรามดุร้าย พวกมันพุ่งออกมาทีละตัวอย่างบ้าคลั่งไม่สนใจชีวิตของตนเองอย่างสิ้นเชิง ความเร็วแต่ละตัวมากกว่าเดิมหลายเท่าในจังหวะนั้นทำให้สีหน้ากรีดเปลี่ยนไปทันที อสูรยุงของหวังหลินที่อยู่ในฝูงกลับส่งเสียงคำรามและทันใดนั้นร่างอสูรยุงทั้งหมดได้ปลดปล่อยแสงสีแดง ยุงที่เข้าใกล้กรีดมากที่สุดแตกสลายพลันแตกสลายกลายเป็นก้อนเนื้อ ทว่าโลหิตเปล่งสีแดงออกมาพวกมันกลับคืนกลายเป็นอสูรยุงอีกครั้ง ไม่ใช่ตัวเดียวที่ใช้วิชานี้แต่อสูรยุงทุกตัวใช้มัน พวกมันแตกสลายกันทั้งหมดและกลับคืนสู่รูปเดิมในวินาทีถัดไป ทั้งหมดเกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีและกักขังกรีดไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ หมอกสีม่วงหดลงอย่างรวดเร็วและป้ายสิทธิ์ข้างในยิ่งเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ในที่สุด9ขั้นสุดท้ายก็เสร็จสมบูรณ์หลังจากหมอกทั้งหมดหายไป ป้ายโบราณที่ปลดปล่อยแสงสีม่วงพลันลอยอยู่กลางอากาศ ในแสงสีม่วงมีแสงสีทองผสมอยู่ด้วย สายตาของหวังหลินและเฉินหลงตกลงบนป้ายสิทธิ์ในจังหวะเดียวกัน เฉินหลงพุ่งออกไปหาป้ายสิทธิ์ทันที ไม่มีใครกล้าใช้เคลื่อนที่พริบตาใกล้ๆทางออก แรงกดดันที่นี่มีมากเกินไปดังนั้นหากใครพยายามเคลื่อนที่พริบตาพวกเขาจะถูกกักขังไว้ในมิติว่างตลอดกาล หวังหลินพุ่งตัวออกไปในจังหวะเดียวกัน ฝ่ามือสร้างผนึกและปราณสวรรค์ในร่างพุ่งพล่านเขาเตรียมตัวใช้วิชายับยั้งเอาไว้แล้ว เจ้าเด็กน้อยกล้าดีอย่างไร ในจังหวะนั้นเองเสียงคำรามโกรธเกรี้ยวก็ดังขึ้นภายในฝูงอสูรยุง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ